สวัสดียามเช้ากับหมู Only Thailand สวัสดีที่เขื่อนลำตะคองนะครับ สวัสดีที่จันทึกหรือหนองกระทุ่มเนาะพี่ลุงเนาะ ครับวันนี้เรามาดูทีมงานของพี่ลุงนะครับผมหรือว่าทางพี่ตะวันนักล่า นะครับผมทางจุด ตรงนี้เขาเรียกว่าจันทึกนะครับผมนู้นถ้าตอนนี้มันยังมืดอยู่นะครับ ฝั่งนู้นนะครับคือเขายายเที่ยงนะครับ หรือว่าทางวัดเขาน้อย หรือว่า สถานีลงสู่ฝั่งนู้นนะฮะแต่ว่าเราอยู่ฝั่งตรงข้ามนะฮะนี่เลยฮะถ้ามองขึ้นไปข้างบนเนี่ยตอนนี้ก็คือเขาซับศิลาทองนะครับ ถ้า เรือตรงนี้ก็มีอยู่นะครับผมเพื่อนๆนี่ก็ยังตี 5กว่านะส่วนพี่ลุงก็ เตรียมอุปกรณ์นะครับ พี่ลุงก็จะพาไปดูลอกก่อนใช่ไหมพี่
อะไรครับ
พี่ลุงจะพาไปดูลอกก่อนใช่ป่ะ
ครับดูรอบครับเพิ่งเอาไปดักเมื่อวานนี้
อ๋ อดูลอก อ๋อไปลงลอกไว้นะครับ
เอาไปลองซุปเซิร์ฟ
นี่ครับทองบอกว่ามันมืดอยู่นะนี่ก็ตี 5กว่ายังไม่แจ้งนะ
ครับ
ทุกคนก็เตรียมอุปกรณ์คือไม่ใช่ดิก็เตรียมเรือเนาะที่จะไปยามขายนะครับยามเช้าวันนี้ ต้องบอกว่าวันนี้วันที่5เนาะไม่รู้ปลาจะขึ้นเหมือน แรกๆหรือเปล่า
ยากอยู่ครับ
<laughs> ยากอยู่นะ
ครับยากอยู่
เออ ครับ
นอกจากฟุกจริงๆนอกจากฟุกเลยแหละ
นอกจากฟุกนะครับนี่ครับท่าเรือก็จอดเยอะนะครับ ก็ต้องวัดดวงอะเนาะ มันบอกไม่ได้นะครับว่าจะมีปลาขึ้นหรือไม่ขึ้นนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูนะฮะในหน้าน้ำครับว่าจะได้ปลาหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราตามพี่ลุงไปนะครับวันนี้ รอชมครับ ไปแล้วครับผมก็ลงเรือกับพี่ลุงนะครับก็จะไปดูลอกก่อนเลยเนาะ
ครับไปดูรอบเพิ่งไปดักเมื่อวาน
เขาเรียกรอบหรือลอก
รอบครับรอบ
รอบนะโอเคครับลงไว้กี่เยียนนะพี่
ครับ หกหลังเองครับ
6 หลังนะเอารอลุ้นนะ <laughs> หมานไม่หมานรอดูอีกทีนึงอ่ะ
ครับ ครับไม่รู้จะหมานไหม รออีกทีนึง
ครับไปเดี๋ยวพี่ลุงเดินไปเลยพี่จับไปเลยพี่จับไปเลย
โทษนะครับโทษนะครับ
ไปแล้ววันนี้เราก็มาอีกจุดหนึ่งนะครับ ที่หนองกระทุ่มนะครับผม ไปดูลอกก่อนนะครับว่าจะได้หรือไม่ได้ วัดดวงกันครับผม ดูหมายแรกนะครับเป็นรอบนะครับ ตรงนั้นมันท่างอยป่ะพี่
ใช่ครับท่างอยครับ
อ๋อที่เขาขายปลาตรงนั้นนะ
ใช่ครับสะพานหนึ่งท่างอย
อ๋อสะพานหนึ่งอ๋อครับเดี๋ยวเราไปดูนะรอให้มันแจ้งก่อนนี้ก่อนครับ เนี่ยเมื่อกี้เขาก็ลงไปดำรอบดูไปดูรอบเนาะ เขาก็ดำดูครับผม เป็นไงเข้าไหมครับ ไม่อ่ะ
ยังไม่มีตัวเลย
<laughs> ยังไม่มีตัว พี่ต้องดำอย่างนี้เหมือนกันนะ
ใช่ครับ
เอาจริงดิ
ทำแบบพี่เขาอะ
ยังหนาวอยู่นะพี่ลุง
นี่ไงเนี่ย ตกป๊บ มีตัวนี่ นะพี่ปลาแฮะ
อ๋อได้ไหม
ได้ครับได้
อ๋อได้ครับโอ้เนี่ยรอบครับผมได้แล้วครับอ๋อ หนึ่งตัวครับ
นาน
อาจจะไกลหน่อยแต่ไกลเห็นอยู่
ครับอยู่ใช่ไหมพี่
อะไรครับ
โทษนะครับ
เอาไปเลยพี่ตามสบายให้ผมพายเรือตามไหมหรือยังไง
จะให้พี่ถ่ายผมจะมัดเรือไว้แต่ว่า
อ๋อมัดเรือไว้โอเค
ใช่ใช่ตรงนี้
ก็ไม่ต้องสงสัยนะครับ ว่าพี่ลุงไปทำอะไรมานอนทับหนังสือพิมพ์นะครับผม
ทำเสร็จพิมพ์ครับ
<laughs>
4 ปีนอนทับ ไม่มีอะไรทำ
เออ ดู อันแรกนะครับ โอ้ลึกเหมือนกันนะพี่ ลึกเลยเนาะ
เพิ่งมาใส่ไม่รู้จะเข้าไหม
เอามาธรรมดาอ๋อนี่นะที่ผูกไว้ใช่ไหมพี่
ครับผม
ดูนะครับอันนี้ก็เขาก็เป็นวิถีของคนหาปลานะในเขื่อนลำตะคองอย่างนี้นะครับผม เขาก็หาปลาไปเรื่อยนะครับต้องบอกว่าวันนี้เป็นวันที่5นะครับปลา จะเข้าหรือเปล่านะครับแต่เมื่อวานนะครับก็เงียบอยู่นะครับวันที่4นะครับก็ปลายังเงียบอยู่ฮะรอดูวันที่5เงียบใช่ไหมครับ
เงียบแบบนี้
เอาเงียบนะครับพี่ลุงบอกว่าเงียบนะครับผม <laughs> อาบน้ำแต่เช้าเลยอ่ะ
โอ้ย
<laughs>
วัน ไม่ได้อาบ
นี่ฮะก็หาลอกกันอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่น้ำมันขึ้นไง
ขอน้ำขึ้นครับไม่
น้ำขึ้นมาไหนอะ
ขอน้ำขึ้นหายากครับ ไม่เห็นนะลอกนี่ไม่เห็นนะครับเดี๋ยวเราไปดูลอกอื่นนะครับ ได้กี่ตัวแล้วเนี่ย
น้ำ โอ้ได้ปลา3 ตัว 4 ตัว
อ๋อได้3ตัวก็ยังได้เลยนะ
ยังดีครับผม
ฮะ <laughs> ใช่ไหมพี่
เยอะครับของใส่ ผมวิ่งมาถึงแล้วคนใส่
ก็ดูนะก็เป็นวิถีของคนหาปลานะในเขื่อนลำตะคองอย่างนี้ครับยามเช้านะเขาออกมาปลด ดูยามข่ายหรือมาดูลอกนะครับผม เนี่ยก็เป็นประมาณนี้แหละครับวิถี นะฮะนู่นนะครับแล้วก็หากันนะครับตรงนู้นนะครับที่หลังวัดเขาน้อยนะครับจุดพิกัดตรงนู้นนะแต่ผมขึ้นมาทางเหมือนท่างอยนะครับผม หรือเป็นปลาไผ่นะที่ภาษาชาวเรือเขาพูดกันนะครับผม
ก็มัดอันนี้ไว้ที่ต้องมัดเชือกกับต้นไม้ มันจะหาง่าย
อ๋อไม่ได้มัดไว้แล้วมันก็ลอยนะ
ทำหมายอ่ะเชือกมัดเชือกไปก็พอ ผมนี่ไหวยี่แหละ
ไปแล้วครับ
ง่าย
<laughs> พี่ลุงก็ลงไปเหมือนเดิม ก็หากันเยอะนะครับเพื่อนๆจุดตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราลงจากลอกก่อนนะครับเราก็จะไปดูข่ายนะครับพี่ลุงเขาก็ลงข่ายเหมือนเดิมนะครับผม ครับพี่ลุงได้มาแล้วครับพี่ลุงบอกว่าปลาติดในลอกแล้วครับผม เดี๋ยวรอดูครับว่าขึ้นมา <laughs> ลำบากลำบนนะพี่ลุง
ครับ
<laughs> อย่างเงี้ยเนาะ
ครับผม
เดี๋ยวนะ
อาบน้ำแต่เช้าครับ
เอาละแต่
หลังที่3ครับ
หลังที่3อ๋อหลังที่3มาดูแล้วก็ดูครับ
หลังนี้มี
เนี่ยเมื่อกี้ดำลงไปจับดูแล้วนะ
ดูแล้วเขย่าดูแล้ว
ครับ ไม่ได้เตรียมนะครับไม่ได้เอาปลาไปยัดร่องนะครับผม ไม่มีการสร้างภาพนะครับนี่คือจริงๆนะครับคือปลาลอกนะครับผม โอ้หนักกันนะพี่
มันไอ้นะที่ไม้มันดึงไว้ครับ
อ๋อไม้หนึ่ง <laughs> หรือว่าคนไม่มีแรงเนี่ย
เดี๋ยว
<laughs> โอ้หลาย หลังนะแถวนี้ก็มีแต่ลงลอกมาเลยนะดูทรงนั้นเนาะเฮียเนาะ
ใส่ไปที่
ลงลอกมาเลยแต่ของเฮียก็ลงลอก80หลังนะในจุดตรงนี้ เอาลงไปใหม่ <laughs> ลอกติดกิ่งไม้ครับดึงไม่ขึ้นครับ ดูครับ ดูดิ ก็ติดเป็นตัวแล้วครับผม โอ้โห นี่ปลาอะไรเนี่ย
อันนี้ ประตูฝ้ายครับ
ฮะ
ประตูฝ้าย
ปลากดฝ้าย
ประสูบครับ
อ๋อปลาสูบปลาสูบ
ประสูบฝ้าย
อ๋อปลาสูบฝ้ายครับปลาสูบฝ้ายครับ
มันไม่มีจุด
ครับนี่คือการวิธีลงรอบนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะ โอ้ ครับหนึ่งตัวแรกครับ แน่นอนเลยแต่ลงรอบนี่คือมันไม่ผิดกฎหมายใช่ไหมผิดไหม
ไม่ผิดครับ
ถ้าปล่อยทิ้งไว้ได้นานปลาก็จะตายมัน
ครับ
แต่ก็ต้องมาดูเรื่อยๆ
แต่ก็ไม่หมายความว่า
ครับผม ตัวแรกครับผม ปลาสูบฝ้ายเนาะ
ครับผม
ครับที่ลุงบอกเลยครับผมอ้าวอันนี้คือรอบอันที่3ใช่ไหมพี่ก็เหลืออยู่2รอบใช่ป่ะ
สาม
อ๋อเหลืออยู่3ครับ ประมาณนี้นะครับก็เป็นวิธีของคนหาปลานะครับผม ก็ทิ้งไปเหมือนเดิมนะ รอดูนะครับ เหลืออีก3แล้วมีเพื่อนบ้านแบบมาช่วยดูแลให้ไหมพูดถึง แบบว่ามาดูให้ว่าเอ้ยมีปลาเข้าไม่เข้า
โอ้ไม่ค่อยมีหรอกครับ
อ๋อไม่ค่อยมีเนาะอ๋อ
ผม
<laughs> แต่ก็บอกไม่ได้นะ <laughs> ว่าเราอยู่ตั้งชายฝั่งเนาะ ไปครับอันที่4ก็เหลืออีก2อันใช่ไหมพี่
ครับผม
อยู่ตรงไหนแล้วแวกกันเนี่ย
นี่ครับอยู่นี่ครับนี่
อ๋อกำลัง2อันนี้เลยใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อนะครับ
ไกลๆกัน
ที่เห็นกันแล้วนะครับทำสัญลักษณ์ไว้นะครับผม รอดูนะครับผม อันที่4มีนะครับผมพี่ลุงบอกว่ามีนะครับ โอ้ โหไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะ
ครับ
ครับก็จะมาดูลงดูลอกนี่
ครับ ต้องมาอาบแต่เช้าครับ
<laughs> อาบน้ำเลยจ้า โอ้เดี๋ยวดูครับอันที่4นะครับเข้าแล้วครับลอก มาแล้วครับ
ไฟอีก
โอ้มาแล้วครับ ปลาสูบฝ้ายเหมือนเดิมเลยนะเขาเรียกจริงๆเขาเรียกอะไรนะปลาสูบฝ้าย
สูบไฟครับ ครับ ครับ
อ๋อชื่อเต็มๆมันใช่ไหม
ครับสูบขีด
อ๋อปลาสูบอ๋อมาแล้วครับ
ไฟ มันไม่มีจุดดำๆตรงกลางวงกลมครับ
อ๋อครับผม
อันนั้นก็เป็นปลากระสูบ
ปลากระสูบใช่ไหมแต่อันนี้เขาเรียกปลาสูบฝ้าย
ใช่
ตัวที่สองครับตัวที่สองครับโอ้โหต้องบอกว่าหมานแต่เช้าเลยนะ
<laughs>
ไอ้รอบนี้พี่ลุงมาทิ้งแต่วันไหนเนี่ย
ที่เมื่อวานนี่ครับ
หมอเมื่อวานตอนเย็นใช่ไหม
ไอตอนประมาณกลางวัน
กลางวัน
เย็นๆครับบ่าย
โอ้แสดงว่าแถวนี้ปลาสุฟ้าเยอะนะ
ๆครับอยู่ในป่า
ในป่านะครับยังไม่เห็นปลานิลนะครับรอดู ปลาสุฟ้าครับตัวที่สองครับ โอ้แน่นอนเลยครับนี่เลยครับ พานลุงนะครับพานลุงครับ เดี๋ยวเราจะได้เห็นคลิปเต็มๆของช่องของทางพี่ลุงเนาะ
ครับผม
เดี๋ยวจะเปิดช่องนะครับผม โอ้ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา นะครับพี่ลุงก็ดำไปดูลอกอันที่5กับที่6ครับเหลืออยู่2ลอกนะครับผมเนี่ยเขาก็ หาปลาไปเลยนะครับในป่าแห่งนี้นะครับผม นี่ครับผมก็มาอยู่กับพี่ลุงนะครับวันนี้ ปกติผมจะอยู่ฝั่งนู้นนะครับแต่ว่าวันนี้เรามาอีกฝั่งหนึ่งนะครับก็มาดูหลากหลายนะครับเพื่อนๆเอาละครับพี่ลุงไปดูนะครับ2อันนะไม่เข้านะครับครับไม่เป็นไรได้2แต้มนี่ถือว่าโอเคเลยนะ2แต้มครับมีชัยไปกว่าครึ่งครับเดี๋ยวเราไปดู ข่ายนะครับผม ไปดูข่ายกันนะครับ2ตัว อ๋อวันนี้ถือว่าไม่หมานเลยได้2ตัวก็ถือว่าหมานนะพี่
ครับ
อ๋อ ไปครับเดี๋ยวเราไปดูข่ายนะครับ ข่ายของพี่ลุงลงหลายผืนไหมพี่ตรงนี้
ไอ้ลงอยู่นู้นครับข้างล่างเลยอะ
ข้างล่างอีกเลย
ครับ20 ผืน
อ๋อ 20 ผืน
ไข่ใหญ่10ไข่น้อย10เงี้ยครับ
อ๋อครับผม เอาแล้วครับไปแล้วไปดูครับผม พี่ก็จะมาดูอย่างนี้ทุกๆเช้าใช่ไหม
ครับ
อ๋อก็คือลอกก็จะมาดูทุกๆเช้านะครับผม นี่ละก็เป็นวิถีของคนหาปลาในเขื่อนลำตะคองอย่างนี้นะครับ จุดพิกัด จันทึกหรือว่าหนองกระทุ่มใช่ไหมพี่
ครับผม
อ๋อได้
ตอนนี้เป็นเขตของอยู่ประมาณท่างอยป่าไผ่ครับ
อ๋อครับนู่นนะฮะส่วนทางนู้นนะที่เราเห็นนะก็คือท่างอยนะครับที่ว่า
ใช่ครับทางท่างอย
สะพานหนึ่งใช่ไหมพี่ตรงนั้น
ใช่ครับสะพานเด็ก
ที่เขาลงมาจากทางท่างอยนะครับลงมาเขาจะมาหาซื้อปลาตรงนั้นนะฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ๋อก็คือปลาก็อาจจะขึ้นตรงนี้ส่วนหนึ่ง
ใช่ขึ้นส่วนนี้ส่วนหนึ่งนะครับ
ครับเดี๋ยววันนี้ก็จะพาไปดูนะ
ครับ
รอให้สายกว่านี้ครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับเพื่อนๆ ไปเดี๋ยวเราไปดูข่ายกันครับผม ข้างล่างเลยครับผม อ๋อ ลุยย่าเหรอ ไปได้ฮะ
ได้ครับได้
ได้ก็ได้เอาพี่ลุงมาได้ก็ได้ฮะ ไปครับเร่งเครื่องเต็มที่ครับผม เดินมาเลยพี่ ครับถึงแล้วครับหมายแรกครับ <coughs> ขายกี่เซนนะพี่ลุง
อันนี้ไข่14ครับ
14 เซนนะครับ
ครับผม
14 เซนนี่ก็จะเป็นพวกปลานิล
ปลานิลครับ
ไซส์กิโลขึ้นใช่ไหม
ใช่ปลานิลไซส์โลครับ
ไซส์กิโลขึ้นนะครับ รอดูนะครับผม จากเราไปดูรอบมานะเราก็ได้มา2ตัวนะครับนี่ก็คือข่ายปลานิลนะครับผม นี่14 เซนใช่ไหม
ใช่ครับพี่
16 เซนมีไหมพี่ข่าย
ไอ้
ได้ลงป่ะ
16 เซนไม่ได้ลงครับเมื่อวานนี้เอาเจ้า16มาครับแต่ไปหยิบ14
ไม่ได้ลง อ๋อไป14 เซนมา เอาเราดูนะครับ ไซส์นี่ก็น่าจะเป็นโลนะพี่ ถึงไหม
โอ้
ปลาเล็ก
7 ขีด <laughs> ครับไม่ถึงโลเลยเนี่ย
7 ขีด <laughs> ไม่ถึงโลครับประมาณ7 ขีดได้อยู่ครับได้มาแล้วครับตัวแรกนะครับผม จากที่สาวหายมาตั้งนานเนาะ
สาวหายครับจะปวดแขนมาแล้วครับ
<laughs> แล้วก็จะเก็บขายด้วยนะครับผมเก็บขายก็จะเอาไปลงที่ใหม่นะพี่ลุงแกพูดนะ โอ้ลูดหัวออกมาแล้วเอาโยนมาเลยพี่โอ้ได้แล้วครับ ปึ้งเข้ามาแล้วครับ ปลานี้นะครับผม เอาละก็เก็บไปเรื่อยนะครับผม จะมีอีกหรือเปล่านะครับขายนี้นะครับ ขายนี้ได้มา1ตัวนะ
มีครับมี
มีอีกใช่ไหม
ครับ
เอามีอีกครับโอ้มาแล้วครับ ไอ้นี่อะไรเนี่ย
เขียนครับ
ตะเพียนนะครับผม
ครับผม
โอ้ตะเพียนนี้เราขายกิโลเท่าไหร่พี่
จากบ้านผมขายอยู่ ถ้าไซส์เนี่ยโล40
โล40ใช่ไหม
ถ้าน้อยกว่านี้ผมขาย3 โล 100
อ๋อถ้าน้อยกว่านี้ก็คือ3 โล 100ก็ถือว่าถูกนะพี่3
ครับ
โล 100นี่เนาะ
โอ้ถูกสุดในย่านลำตะคองนะครับ
ใช่ เอาแล้วปลาไอ้สูบฝ้ายนี่ล่ะ
สุไฟก็ผมก็ขายอยู่นี่มีตัวครับ
เอามีอีกตัวละเอาเฮ้ยหลุดเหรอ
ไปแล้วมั้งปลาอะไร หลุดไปแล้วครับ
โอ้โห
<laughs> ไม่รู้มันติด
เราไม่รู้มันติดเนาะ
ครับ
หลุดไปแล้วครับ
ถ้าอันนั้นครับสุไฟผมขายอยู่โล40 บาท
อ๋อโลละ40 บาท
ครับตัวไซส์โลเลยนะ
ไซส์โลเลยครับอันนี้คือไซส์โลเลยนะเท่าที่ดู อ๋อ
กี่ปลา
เมื่อกี้ปลามันติดนะพี่
ครับเมื่อกี้ปลา
โอ้เราไม่ได้ดึงขึ้นมา
ไม่ได้ดึงขึ้น
เรามัวแต่คุยเนาะ
ผมจะคุยไม่ได้หันไปดู
<laughs> ไม่เป็นไรครับวันนี้เราปล่อยปลาครับ ชีวิตจะได้ดีขึ้น <laughs> ก็ว่ากันไปครับ
ครับวานไป
สนุกสนุก
อะไรติดอยู่ก็อยู่อะไรไม่อยู่ก็ไป
แล้วแต่ดวงใครดวงมันนั่นแหละ
ครับจะดวงครับ
ดูปลาอีกลำหนึ่งนะ
อันนี้พันใจ
อ๋อผ่านใจ <laughs> ปลาตะเพียนนะครับ อันนี้ลงไข่กี่เซนเนี่ย
10 เซนครับ
10 เซนโอ้ได้อยู่ครับพอได้นะ ในค่าน้ำมันก็เอาแล้วนะตอนนี้ วันนี้ ก็
หาชมไม่ได้ครับอย่างนี้นะครับพอได้ค่าน้ำมัน
ครับผม
ตรงไหนพวก พี่ใจมีปลาพี่เอ้ย
รอลุ้นนะครับ สาวจะถึงหลักแล้วครับผม
แล้ว
นี่ครับวันนี้เขาก็หาปลาอันนี้ต้องบอกว่าวันนี้ปลาคือเข้าน้อยเนาะพี่ลุงเนาะ
ก็น้อยมากครับ
เข้าน้อยนะเมื่อวานก็เข้าน้อยเนาะ
วันนี้น้อย
เอ๊ะตั้งแต่เปิดเขื่อนมา5 วันเนี่ย ก็มีแค่วันแรกตอนที่2ใช่ไหม
ครับผม
ออกมาแล้วตึงตัวนะครับ
วันแรกวันสองนี่คือได้หน่อยๆอย่างพี่จ่อยนี่พันพี่จ่อยนี่ได้อยู่ประมาณ400 กิโลครับ
คือ ตั้งแต่เปิดเขื่อนมา400 กิโลแล้ว
ครับ
โอ้ก็ถือว่าเยอะเหมือนกันนะ
3 วันนะพี่
3 วันเยอะเหมือนกันนะ
400 กิโลหมาน
หมาเลยก็คือเป็นปลานิลพวกปลาเนี่ยตะเพียนรวมๆกันมาเนี่ย
อันนี้นี่แหละครับ
ปลานิลล้วนๆเลยเหรอ
อันนี้ล้วนๆน่ะ
400 กิโลเนี่ยนะ
ครับ400
ปลา
ประมาณ 400 กับ500
แน่นอนเลย โอ้ทำไมวันนี้เงียบเหรอ
ใช่ครับจนนี่ ทุกคนครับเนี่ย
เอาแล้วมาจากที่เขาส่งให้ใครอ่ะ
อันนี้ก็ส่งให้ที่อันนี้ ไอ้พี่โสภาครับ
อ๋อโสภา ครับ รอดูนะครับผม
ขายอยู่3 โล 100ครับแต่ใครสนใจก็ติดต่อมาได้เลย
เฮ้ยแต่มันถูกมากนะถ้าใช่บอกเบอร์โทรได้ใช่ไหม
ได้ครับ
เอาเบอร์โทรอะไรของพี่ลุง
ไอ้ 093
093
107
107
2610
2610เนาะอ๋อพี่ลุงลำตะคองใช่ป่ะ
ครับแต่ถ้าเบอร์ ครับ
แล้วก็เบอร์ว่าอะไรฮะ
อะไรนะครับ
อีกมันมีกี่เบอร์เบอร์เดียวหรือ2เบอร์
มี2เบอร์แล้วก็ชื่อร้านก็
ไอ ชื่อร้าน
ไอ้065
065
391
391
0174ครับ
0174
ครับเจ๊ออย
เจออยนะครับ
ปลาเขื่อนลำตะคอง
อ๋อเจออยลำตะคองนะก็คือของแฟนพี่ลุงอะเนาะ
ครับ ครับขายแต่ปลาเขื่อนครับ
อันนี้ ขายปลาเขื่อนอยู่ที่บ้านอยู่ที่พิกัด เนาะ
ไอ้บ้านหนองกระทุ่มครับ
บ้านหนองกระทุ่มหรือว่าเขาเรียกว่าจันทึกใช่ไหม
จันทึกครับที่เขาเรียกกัน
อันเดียวกันนะครับอันนี้คือชื่ออันเดียวกันครับเพื่อนๆก็สามารถโทรมาได้นะเดี๋ยว
อันเดียวกัน
ก็คือโทรมาได้เลยแหละสั่งปลาได้
ได้ครับใครสนใจติดต่ออยากเอาไปทำปลาส้มปลา
อือฮึ
ลาปลาอะไร
ครับผม
ครับเอาแบบเป็น20-30 โล
ครับ
มาเอาได้ครับ
ก็ถ้ามาซื้อปลาก็มาเที่ยวได้นะฮะมาเที่ยวได้นะตรงนี้เลยนะตรงจันทึกนะครับเข้ามานะครับ
วิวสวย
วิวสวยครับฝั่งนี้ครับตรงข้ามเขาเยเที่ยงนะครับ
พี่เอได้ไหมพี่เอ
เอ๊ะคนไทยใจดีเนาะโบกมือกันอย่างเดียวอย่างนี้นะบ๊ายบายอย่างเดียว <laughs> ถามใครทุกคนก็บ๊ายบายอย่างเดียวนะตอนเนี้ย ไปครับเดี๋ยวเราก็ไปดูเรือที่เขาจอดเก็บกู้ฮะตอนนี้ ทุกคนก็ไม่ได้ว่าได้เยอะนะพี่ลุงเนาะ
ครับ
ไม่ได้เยอะนะครับ
ได้เขาเลือก10 กว่าโอ้ของสองอัน
ครับผม แล้วก็ไปดูนะครับนี่ก็เป็นน้าอ้อยนะครับผม นี่คือเซียนปลาเลยไหมน้าอ้อยเนี่ย
ครับเซียนเลยครับ
เซียนปลาเลยนะ
ลำตะคอง
สวัสดีครับน้อยสวัสดีครับ สวัสดีครับลุงได้เจอตัวเป็นๆแล้วล่ะ วันนี้น้าอ้อยได้ไหม
ได้หน่อยเดียว
ได้ปลาอะไรปลาเล็กเหรอ
อันนี้
อ๋อเป็นปลาเล็กนะครับผม
ใหญ่ไม่ได้เลย
ใหญ่ไม่ได้มันก็ต้องธรรมดาเนาะมีได้มี <laughs> ไม่ได้มั่ง
ปลา9 เซน
อ๋อครับไปดูครับ
9 เซนแล้วมันติดตัวใหญ่แต่ติดเซนแล้วมันห่างบัดนี้
วันนี้เนาะ
ห่างตัวใช่
อ๋อ
ตอนนี้เสียติดห่าง
ไม่หวานติดหนี
เมื่อวานเนี่ยมันติดวันนี้เงียบเลยวันนี้ผมก็ยังว่าได้เลย
นี่แหละไอ้นี่8 เซนมันก็ยังติดตัวใหญ่
ครับ เมื่อวานน้าอ้อยได้ปลาบึกเนี่ย
มันเล่นปล่อยเลยแต่ว่าเล่นติดหอยพร้อมนี่ โอ้ เอางี้ใส่ใช่ไหม
อ๋อปลาฮะน้าอ้อยก็ส่งปลาให้กับพี่ลุงนะครับผม
ไอ้ที่ไม่ตู้มาแล้วกลางปนี้
นะครับผมยืนครับ
ปลาตะเพียน 19 เซน
จะได้เห็นโอ้ก็เยอะอยู่นะน้าอ้อย โอ้เยอะเลย เยอะครับเยอะครับ
โอ้แล้วใส่น้อยได้
โอ้โห ไหนได้ข่าวว่าเมื่อวานได้ปลาบึกนะ
ได้ ปลาบึกตัวหนึ่ง
กี่กิโลวานนี่ของน้าอ้อย
41 โล
41 กิโล
43
โอ้เยอะอยู่นะเยอะเยอะเยอะ
41 43
รุ่นนี้43
43เลย ตัวใหญ่เนาะ
ก็ตัวงามงาม
นู่นน่ะติดลงไปนู่น
ไส้รุ่นๆกันเลยนะ
รุ่นเลย
ครับรุ่นเดียวกัน
คัด
รุ่นๆเดียวกันเลยถ้ารุ่นนี้ก็2 ตัวโลกว่าได้นะ
ของตัวโลกว่าได้นิด
นิดๆ
น่าจะประมาณ5 ตัว 2 โลไหม
ใช่ประมาณ5 ตัว 2 โล
5 ตัว 2 โลใช่ไหมครับประมาณนั้นไม่ขาดเลย
ใช่ครับ
มาดูของตามั้งครับก็มีอยู่ครับโอ้ถ้าปลากระมังเยอะเหมือนกันนะเนี่ย เท่าที่ดู
10 กว่าโลแล้วได้อยู่ไม่ดัง
ติดแล้ว
ได้ไปทิ้งกันเลยเนาะโอ้โห
ได้ครับผม
ตะเพียนล้วนๆกำลังไม่ที่เลย
ระวังเลยเนาะ
เอาวางนะครับก็จะไปชั่งนะครับผม
อะไรกับมัง
น้องอ้อยส่งให้กับพี่ลุงนะครับผม ตาไปขายเองนะ
ครับ
ขายเองขายที่ไหนอ่ะ
อยู่ขายอยู่บ้านนะครับ
อ๋อขายอยู่บ้าน ครับผม นี่นะครับวิธีคนหาปลานะครับ
ไปที่นี่เรา
เอาไปก็จะขึ้นฝั่งนะ
อันนี้ก็เข้าฟังน้อยไปต่อใช่ไหมนี่
ไปนะ
น้อยจะวิ่งเข้าไปดูข้างในเรื่อง
ไปดูทุกอย่างนี้นี่
ก็จะขึ้นฝั่งนะครับเอาปลาไปขายให้ลูกค้านะครับผม
อย่าง โอ้ยหักเลยเดี๋ยวรอ
ไหนวะน่ะ เข้าไปดูแล้วเนี่ย
ไปแล้วครับ ก็ถึงฝั่งแล้วนะครับผมเดี๋ยวเอาปลาขึ้นแผงครับผม โอ้ ถึงที่เลยนะเนี่ย ถึงฝั่งแล้วครับเพื่อนๆก็ได้ปลามาส่วนหนึ่งนะ
ครับ
ถึง20 กิโลไหมเฉพาะของพี่ลุงเนี่ย
10ประมาณ10 กว่าโลครับ
10 กิโลนะครับผม
ครับ
เดี๋ยว ของลุงไม่รู้ได้หรือเปล่าครับ
ฝนตกเนาะ
ฝนฟ้าร้องแค่นั้น
ครับ
ถ้าฝนไม่ตกอ่ะ
นี่ก็เก็บปลานะครับเพื่อจะขึ้นแผงนะครับผม
นั่นอยู่เมื่อคืนฝนตกไง
ก็ให้ดูบรรยากาศนะครับที่เขื่อนลำตะคองนะครับจุดพิกัดหนองกระทุ่มนะครับผมฝั่งตรงข้ามเขายายเที่ยงนะครับ เดี๋ยวเราไปดูแผงปลานะครับอยู่ที่บ้านนะนี่ก็ปลาส่วนหนึ่งนะครับที่เอาฝากมาแล้วพี่ลุงเอาไปหมดแล้วเนี่ย
เมื่อคืนฝนมันดันลงนี่หรอ
หมดครับหมด
เรานั่งไปได้ไหม
แล้วรถบรรทุก
ได
อ๋อรถบ้รรทุก
โอ้มันเยอะกว่านี้มันยัง
<laughs> ปลารวมนะพวกนี้เป็นปลารวมนะ
หัวใจหนามกู้หมดจังนั่น
อ่ะเดี๋ยวไปดูครับ
ตายขาอ่าง
โอ้ปลาเราเยอะอยู่นะ
ดีนะผมมาปล่อย <laughs> มันลอยลองปล่อยจมดูแค่สองผืนนี่พออีแม่
โอ้โห โอ้โห 20 กิโลไม่ขาดนะเนี่ย
30ได้ครับ
30เลยเหรอ โอ้นี่ก็เป็นปลานิลมา2 ตัวนะครับนี่ก็เป็นปลากระมังครับก็เป็นปลารวมนะครับไม่ต่ำกว่า30นะพี่ลุงเคยพูดนะ
บัวแล้ว
เยอะจริงครับเยอะเยอะเยอะโอ้โห แน่นอนเลย แสดงว่าลงขายหลายผืนใช่ไหมครับ หลายผืนไหมเนี่ยของนะขายหลายผืนไหม
โอ้หลายไหม
หลายเลยนะ
30 40 ผืนน่ะ
30 ผืนโอ้โหเล่นแต่ปลาเล็กนะครับผม ปลาใหญ่ก็ได้นะครับแต่ได้2 ตัวนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับที่ท่าเรือที่หนองกระทุ่มนะครับ หรือว่าบ้านจันทึกนะครับที่เขาเรียกกันเนาะ แล้วแต่คนจะเรียกครับผม ก็ให้ดูบรรยากาศนะครับ ก็ นี่ก็จะ3 โมงนะครับ ก็ เรือก็เริ่มตีเข้าฝั่งมาเรื่อยๆครับแต่ละลำประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวรอดูนะครับว่าใครจะได้ปลานิลเข้ามาหรือเปล่านะต้องบอกว่าปลานิลนะครับ วันที่5ไม่มีใครได้เท่าไหร่นะ ครับถือว่าน้อยเลยอ่ะน้อยเลยครับเดี๋ยวมาอีกลำนะครับรอดูนะครับผม เข้าฝั่งครับผมจอดเรือ เก็บปลาแต่ละคนครับผมทุกคนก็เริ่มเก็บปลาแล้วครับผม เดี๋ยวเราก็จะขึ้นไปแผงครับผม
ได้ครับ
โอ้ดูทางดิ
ทางจะเละหน่อยผมก็ไปได้ เนี่ยมันเละแค่ตรงนี้ที่ผมชอบตรงอื่นมันมาได้
โอ้โหทาง ไปได้แล้วพี่ลุง
ได้
ให้ผมลุงเดินบอกได้นะ
ครับทำใหม่ๆผมต้อง
เอ้ยจะลุยก็ลุยเลยเหรอเอาลุยก็ลุยอ่ะลุยลุย
เราต้องลุยเราจะได้รู้ว่ามันไปได้ไม่ได้
ได้ถ้าได้ก็ได้นะไม่ได้ก็ลงเดินแค่นั้นเอง
ไม่ได้ก็เลย
เออ
แต่ผมมั่นใจว่ามันได้
โอ้ แน่นอนเลยทางอ่ะ
เละ
โอ้ยใครมาพาเละเนาะเนี่ย โอ้โห
ว่าฝนอย่างเดียวนะ ไม่รู้อะไรโทษฝน
เร็ว อึ๊บ พ้นแล้วโอ้ ยางด้วย ไปลุยโคลน ถึงบ้านแล้วครับก็มีคนมาซื้อปลาก็เยอะอยู่นะ มารอถึงบ้านเลยแหละ ไอ้เหี้ย ปลาถึงบ้านแล้วครับผม
ถึงแล้วครับ
ก็จะเป็นปลาไซส์เล็กนะครับผม รับสายก่อนรับสายเอาในวันนี้นะ
เนี่ยมีอยู่เพื่อน
ปลานิลก็มีอยู่5ตัวเนาะประมาณนั้น
5 ตัว ยักษ์กำลังไปพยายามปนินอยู่
ดูของพี่ลุงนะครับก็มีการแยกปลาก่อนเนาะ ปลานิลก็จะมีแค่ประมาณ5 ตัวเท่าที่เห็น
แต่เย้พี่บิวไม่ต้องรีบพี่นั่งชงเหล้ากินรอเลยพี่
อย่าบอกว่าพี่บิวนั่งชงเหล้ากินรอเลยเดี๋ยวเมียไปตรวจตรงนั้นเจอ
โอ้ย ไอ้ลูกกลัวเมีย
17 กิโล
โอ้โหเอาละ 10 กว่าโลครับ
โอ้ 10 กิโล
ครับ16 โล
16 กิโลหักคาตะกร้านะ
ตี 16 พอละ หักค่าไปโลเลยของเจ้าของ
อ๋อก็ลองดูปลานิลนะปลานิล
เงียบเลยวันนี้
เงียบครับผมต้องบอกว่าวันนี้เงียบมากนะครับผม นี่ฮะก็คือที่ขายปลานะฮะของบ้าน พี่ลุงนะลุงลำตะคองนะ ครับเพื่อนๆนี้ผมก็พาเพื่อนๆมาจุดพิกัดหนึ่งนะครับ ในท่างอยนะครับก็ขายปลานะแต่ว่าเปิดท้ายขายนะครับไม่สามารถมีแผงนะแต่ว่า เป็นที่ว่ารถเปิดท้ายขายนะครับผมเขาก็หาปลาขึ้นมาตอนนี้ว่าน้ำมันท่วมมาถึงแค่สะพานหนึ่งนะครับผม ดูนะฮะ ก็เยอะแล้วครับผมประมาณนั้นแต่ต้องบอกว่าวันที่5นะปลาไม่ค่อยขึ้นนะครับผมปลาเดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าจะมีใครมีปลาหรือเปล่านะเท่าที่ดู ผมไปดูฝั่งอีกฝั่งหนึ่งมันไม่มีปลานะครับฝั่งนี้ไม่น่าจะมีนะเดี๋ยวไปดูนะครับผม ครับอันนี้ก็จะเป็นปลาน้อยนะครับก็บอกว่ามีคนสั่งแล้วเนาะไปฮะเดี๋ยวเราไปดูแผงนึงนะครับผม มันก็มีหลายจุดนะฮะต้องบอกว่าปลา น้อยกว่าคนนะคนก็มาซื้อปลาเยอะกว่านะครับผม ครับเพื่อนๆนะที่เรามองดูไปนะคือสะพานหนึ่งนะฮะคือน้ำมันท่วมมาถึงสะพานหนึ่งนะฮะตอนนี้เขาก็ยกยอกันเยอะนะครับต้องบอกว่าที่ท่างอยหรือว่าตรงสะพานหนึ่งนะปลาไม่เข้านะครับผม คนก็หาปลาไปเลยนะครับแต่ต้องบอกว่าคนมาซื้อปลาเยอะกว่าที่ปลาจะมีนะครับณตอนนี้นะที่ท่างอยนะครับผม ต้องบอกเลยครับว่าไม่มีปลาวางขายเลยนะครับในท่างอยนะครับต้องบอกปลาหายากมากๆเลยครับผมณตอนนี้นะวันที่5นะครับผม แต่ถ้ามาเที่ยวนะก็คือมาเที่ยวได้นะครับผม แต่เรือก็ยังหาปลาอยู่เหมือนเดิมนะครับแต่เท่าที่ดูนะวันนี้วันที่5นะปลาไม่มีนะเพราะเมื่อกี้ผมไปที่ตรงบ่อน จุด ตรงฝั่งนู้นนะฮะตรงจันทึกนะครับ หรือว่าบ้านหนองกระทุ่มนะฮะตรงนู้นนะที่เราเห็นนะครับ ไปมานะครับปลาก็ไม่ได้เข้านะปลานิลก็เข้ามาแค่5ตัวนะที่เหลือก็จะเป็นพวก ปลาตะเพียนหรือปลากระมังนะครับ แล้วก็เป็นปลาตะเพียนนะครับที่เข้านะฮะช่วงเช้าวันนี้ถือว่าไม่ได้เยอะนะครับ ก็ให้ดูว่าหลักๆมาซื้อปลาเยอะมากนะแต่ปลาไม่มีนะฮะ เท่าที่ผมเดินมานะไม่มีแผงปลาขายนะครับต้องบอกว่า ปลาไม่ได้เยอะครับณวันนี้นะวันที่5นะครับไปฮะเดี๋ยวเราจะไปดูอีกจุดหนึ่งครับผม ครับผมก็ให้ดูนะครับที่ท่างอยจุดตรงนี้นะครับที่น้ำมันลดมาถึงสะพานหนึ่งนะต้องบอกว่าไม่มีปลานะที่ท่างอยนะครับไม่มีปลาเลยนะครับตอนนี้คนซื้อหาซื้อกันเยอะเลยนะครับผม ก็วันนี้เป็นวันที่5นะที่ท่างอยนะครับไม่มีปลานะครับ ถึงจะเป็นเทศกาลกินปลาก็จริงนะครับแต่เขาก็ให้หาปลาได้แล้วก็เปิดท้ายขายปลาได้นะแต่ไม่สามารถตั้งแผงได้นะครับผม ก็ไม่มีอะไรนะก็ฝากติดตามช่อง Only Thailand ด้วยนะครับแล้วผมจะมาทำคลิป กับปลาให้ดูอีกทีนึงครับผมแล้วเจอกันสวัสดีครับบาย